ต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นสาธิตการเปลี่ยน ถ่านของสว่านนะครับถ่านของสว่านตัวพวกสว่านมือนะครับก็จะมีอยู่ การถอดอยู่สองแบบนะครับคือตัวนี้จะถอดแค่ฝาด้านหลังนะครับก็คือจะมีน็อต สี่จุดนะครับแล้วก็พอคลายน็อตแล้วก็ยกมาได้เลยเราก็จะเห็นถ่านแต่อีกบางรุ่นนะครับก็จะถอด น็อตทั้งตัวนะครับเพื่อจะถอดเสื้อมันขึ้นมาเลย เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นถ่าน สองตัวนี้เวลาเปลี่ยนจะทำเหมือนกันนะครับก็คือ งัด ก็จะงัดซองถ่านขึ้นมานี่ ทั้งสองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ ก็งัดขึ้นมา ขึ้นมานะครับ พวกนี้ถ่านพวกนี้จะไม่เหมือนกับถ่านของตัว เครื่องเจียร์หรือโรตารี่นะครับก็จะมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าครับก็กดสลักตรงนี้ลง เสร็จแล้วก็เอาไขควงไปหรืออะไรก็ได้นะครับ พอมันลงไปแล้วเนี่ยลงจากสลักตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะดันออกมา แค่นี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับก็เป็นสลัก แค่นี้มันก็จะออกแล้ว ถ้าเวลาใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็แค่ใส่ให้มันดูจากตัวเขี้ยวนะครับ นะครับมันจะมีเขี้ยวตัวเล็กๆเนี่ยครับ ตัวนี้ต้องดูนะครับอย่าให้มันพับนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันล็อกฐานไม่ได้ก็จะขยับขึ้นมานิดนึง ตัวนี้กดลงไปแล้ว แล้วก็ขยับ ให้มันขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัวสายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะการใส่ แล้วก็บิด แค่นี้เองแล้วก็ใส่ถ่าน ลงไปแล้วก็ดันให้สุด แค่นี้มันก็จะล็อกแล้วไม่หลุด เหมือนกันนะครับสองฝั่ง ใส่ให้หน้ามันชนกันก็ใส่ กดปุ๊บมัน ไม่หลุดละ ก็กดเวลาใส่เข้าไปในซองเบ้ามันนะครับก็กดถ่านเข้าไปก่อน แล้วก็ให้กดถ่านเนี่ยดันไปข้างหน้าหัวคอม แล้วก็ลูดตามลงไปเลย ปึ๊บ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ กดเข้าไปก่อน แล้วก็เก็บ แค่นี้นะครับ นะเสร็จครับสองตัวนี้ทำเหมือนกันนะครับแค่ต่างแค่รูปแบบการถอดเฉยๆ พอเสร็จแล้วก็ปิดฝา